ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พระสูตรว่าด้วยการหมุนวงล้อแห่งธรรม เรามาเริ่มทำความเข้าใจภาพรวมกันก่อนครับ พระสูตรนี้คือพระธรรมเทศนาแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เขตเมืองพาราณสี ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา ผมจะสรุปเนื้อหาแบ่งเป็นสามช่วงหลัก เพื่อให้เราค่อยๆศึกษาไปทีละส่วน และผมจะขยายความในแต่ละจุดครับ หนึ่ง ทางที่สุดสองสายที่ควรหลีกเลี่ยง หรือส่วนที่สุดสองอย่าง พระพุทธเจ้าทรงเริ่มต้นด้วยการเตือนว่า ผู้หวังความหลุดพ้นไม่ควรเดินในทางสุดโต่งสองทางคือ กามสุขัลลิกานุโยค การหมกมุ่นอยู่กับความสุขทางกาย หรือกามกิเลส ซึ่งเป็นเรื่องทางโลก ต่ำต้อย และไม่ช่วยให้เกิดปัญญา การหมกมุ่นมัวเมาในกามสุข หรือสบายเกินไป อัตตกิลมัฏฐานุโยค การทรมานร่างกายให้ลำบากเปล่า ซึ่งเหนื่อยฟรีและไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ การทรมานตนเองให้ลำบากเปล่า หรือตึงเกินไป สอง ทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา เมื่อเลิกทางสุดโต่งแล้ว ก็ให้เดินตามอริยมรรคมีองค์แปด เช่น เห็นชอบ คิดชอบ พูดชอบ เป็นต้น ซึ่งเปรียบเหมือนทางสายกลางที่ทำให้เกิดจักษุ คือความเห็น และปัญญา นำไปสู่ความสงบ และการตรัสรู้ สาม อริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดของพระสูตร ซึ่งอธิบายถึง ทุกข์ หรือปัญหา การเกิด แก่ เจ็บ ตาย ความพลัดพราก ความไม่สมหวัง สมุทัย หรือสาเหตุ คือตัณหา หรือความอยาก คือ อยากได้ อยากมี อยากเป็น ไม่อยากมี ไม่อยากเป็น นิโรธ หรือเป้าหมาย การดับทุกข์ คือการสลัดความอยากออกไปให้หมด มรรค หรือวิธีแก้ ได้แก่ข้อปฏิบัติ แปด ประการ เพื่อไปถึงการดับทุกข์ พระองค์ทรงอธิบายว่าทรงรู้แจ้งในอริยสัจสี่นี้ โดยรอบสามมีอาการ สิบสอง คือ สัจจญาณ รู้ว่านี่คือทุกข์ นี่คือเหตุ นี่คือการดับ นี่คือทาง กิจจญาณ รู้ว่าทุกข์ควรกำหนดรู้ เหตุควรละ การดับควรทำให้แจ้ง มรรคหรือทางควรเจริญ กตญาณ รู้ว่าได้ทำกิจเหล่านั้นสำเร็จแล้ว เมื่อจบพระธรรมเทศนา ท่านอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมว่า
สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงมีความดับไปเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าจึงทรงอุทานว่า อัญญาสิวตะโพโกณฑัญโญ แปลว่า โกณฑัญญะรู้แล้วหนอ และท่านจึงเป็นพระอริยสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา ทำให้พระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครบถ้วนเป็นครั้งแรกในโลก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรแรกที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ จึงเปรียบเสมือนการประกาศอาณาจักรแห่งธรรม ให้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการครับ ผมสรุปแบ่งเป็นประเด็นสำคัญดังนี้ครับ หนึ่ง ทำไมต้องชื่อว่าธัมมจักกัปปวัตตนสูตร คำนี้มาจากภาษาบาลีสองคำหลัก คำแรกคือ ธรรมะ แปลความว่า ความจริงแท้ของธรรมชาติ หรือคำสอน คำที่สองคือ จักร มีความหมายว่า อาวุธของพระจักรพรรดิหรือล้อของรถ ความหมายเชิงเปรียบเทียบ ในสมัยโบราณเมื่อพระเจ้าจักรพรรดิยาตราทัพไปที่ใด จักรจะหมุนไปเพื่อประกาศอำนาจและแผ่ขยายอาณาเขต พระพุทธเจ้าจึงทรงใช้คำนี้เพื่อสื่อว่ากงล้อแห่งธรรมได้เริ่มหมุนไปแล้ว เพื่อแผ่อำนาจแห่งความจริง หรือธรรม เข้าไปชำระล้างความมืดบอดในใจของสัตว์โลก และไม่มีใครทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเทวดา มาร หรือพรหม ที่จะมาต้านทานหรือหยุดยั้งกงล้อนี้ได้
สอง การหมุนวงล้อ ญาณทัศนะสามรอบ การหมุนวงล้อธรรมในที่นี้ไม่ใช่การหมุนวัตถุ แต่คือกระบวนการทางปัญญาที่เรียกว่า ญาณทัศนะ คือความรู้เห็นตามความเป็นจริง ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงนำอริยสัจสี่มาพิจารณาให้ครบสามรอบ มี สิบสอง อาการ ดังนี้ครับ รอบที่หนึ่ง สัจจญาณ หรือการหยั่งรู้ตัวความจริง คือการทำความเข้าใจทฤษฎีว่าอะไรคืออะไร รู้ทุกข์ รู้ว่านี่คือความไม่สบายกายไม่สบายใจทั้งหลายทั้งปวง รู้สมุทัย รู้ว่านี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ รู้นิโรธ รู้ว่านี่คือสภาวะที่ทุกข์ดับลง รู้มรรค รู้ว่านี่คือทางปฏิบัติเพื่อถึงการดับทุกข์ รอบที่สอง กิจญาณ การหยั่งรู้หน้าที่ คือการรู้ว่าเราควรทำอย่างไรกับความจริงนั้นๆ ทุกข์ ควรแก่การกำหนดรู้ คือยอมรับว่ามันมีอยู่ ไม่หนี สมุทัย ควรแก่การละ คือปล่อยวางเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นิโรธ ควรแก่การทำให้แจ้ง หรือการเข้าถึงสภาวะนั้น มรรค ควรแก่การทำให้เจริญ คือลงมือฝึกฝนปฏิบัติ รอบที่สาม กตญาณ การหยั่งรู้ว่าทำเสร็จแล้ว คือการตรวจสอบผลลัพธ์ว่าภารกิจสิ้นสุดแล้ว ทุกข์ได้กำหนดรู้เสร็จสิ้นแล้ว สมุทัยได้ละเสียเสร็จสิ้นแล้ว นิโรธได้ทำให้แจ้งเสร็จสิ้นแล้ว มรรคได้ทำให้เจริญ ปฏิบัติถึงที่สุดแล้ว บทสรุปของการหมุน เมื่อพิจารณาครบทั้งสี่อริยสัจคูณด้วยสามรอบ สี่คูณสามเท่ากับสิบสอง จึงเรียกว่าอาการสิบสอง เมื่อพระพุทธเจ้าทรงพิจารณาจนครบสิบสองอาการนี้แล้ว จึงทรงกล้ายืนยันว่าพระองค์ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอย่างสมบูรณ์ และกงล้อธรรมก็ได้หมุนขับเคลื่อนไปตั้งแต่วินาทีนั้นเองครับ สวัสดีครับ